สนับสนุนการทำข่าวโดย เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคให้มากกว่าเงินฝาก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันอังคารที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2556 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จัดงานเปิดฟ้าการศึกษาครั้งที่ 9 และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2556 โดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกา นายสมศักดิ์ ปริศนานันทกุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานเปิดฟ้าการศึกษาอ่างทองครั้งที่ 9 และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ประจำปีพุทธศักราช 2556 ณ โรงเรียนชุมชนวัดศิลขันธาราม อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นายเพชรรัตน์ นิ่มพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง กล่าวว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง รวมกับสถานศึกษาในสังกัด จัดงานเปิดฟ้าการศึกษาอ่างทองครั้งที่ 9 และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ประจำปีพุทธศักราช 2556 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กันยายน เพื่อแสดงถึงศักยภาพ ความมุ่งมั่น และภาพแห่งความสำเร็จในการจัดการศึกษา รวมทั้งเป็นการสร้างความตระหนัก การให้ความสำคัญและสร้างความรู้ความเข้าใจ ในภารกิจการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา และประชาชนทั่วไป ตลอดจนเป็นการเตรียมตัวแทนนักเรียนไปเข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคกลาง และภาคตะวันออก ครั้งที่ 63 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ณ จังหวัดเพชรบุรี การแข่งขันเพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียนในปีนี้ ใช้สนามแข่งขัน 4 โรงเรียน ได้แก่ 1. โรงเรียนชุมชนวัดศิลขันธาราม แข่งขันทักษะปฐมวัย คณิตศาสตร์ ศิลปะ การงาน และการศึกษาพิเศษ 2. โรงเรียนชุมชนวัดท่าอิฐ เป็นการแข่งขันทักษะภาษาไทย สังคม การงาน และเทคโนโลยี หุ่นยนต์ 3. โรงเรียนอนุบาลโพทอง แข่งขันทักษะวิทยาศาสตร์ สุขศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักบินน้อย และ 4. โรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทอง แข่งขันทักษะภาษาต่างประเทศ นักเรียนที่ชนะการแข่งขันจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ อัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน